และลำดับถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณฟิวกิติกรไหทองคำในสาขาศิลปินดาวรุ่งครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับก็นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับรางวัลดาวเมขลานะครับสาขาศิลปินดาวรุ่งนะครับผมก็นับตั้งแต่เป็นพระเอกละครเรียกว่าพระเอกละครพื้นบ้านนะครับหรือละครจากจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับหลากหลายผลงานนะครับที่ใครติดตามชมก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับกับการสวมบทบาทการเป็นพระเอกละครไทยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับในนามฟิวกิติกรไหทองคำนะครับก็ก้าวมาเป็นศิลปินนะน้องใหม่จากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดในนามพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับวันนี้ก็ ขอนะครับมอบรางวัลนี้นะครับเพื่อที่จะให้กับแฟนคลับแฟนเพลงของผมด้วยนะครับที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็หลายๆท่านก็ติดตามชมทางไลฟ์สดนะครับก็ขอมอบให้กับทุกท่านแล้วก็รางวัลนี้นะครับฟิวก็จะนำเป็น เครื่องเตือนใจนะครับในการพัฒนาผลงานตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะครับแล้วก็ผลงานละครนะครับให้นะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็ให้แฟนๆได้ชื่นชมชื่นชอบนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าประพฤติตนนะครับเป็นคนดีของสังคมสืบไปด้วยนะครับผมขอเสียงคนรักลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟิวกิติกรไหทองคำอีกครั้งนะครับ
แป๊บนึงนะ กล้องนี้นะจ๊ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ต่อกล้องนี้นะครับวิดีโอนะครับ
กิติกรไหทองคำครับ เดี๋ยวเชิญพี่ฟิวถ่ายรูปหน้า backdrop นะครับผม แม่แม่มาเทกำลังใจพี่ฟิวตอนนี้ได้นะครับ พอดีงานจะเริ่มห้าโมงส่วนใหญ่ทยอยขึ้นด้านบนกันเรียบร้อย
แม่นะครับ
นะแต่ว่าเรายังมีคนให้กำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับและจุดๆนี้
ภาพนิ่งนะครับนับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปนะครับหนึ่งสอง วิดีโอนะครับ
โอเค action ด้วย act ท่าด้วยอ่าหมุนอ่า อืม โอเค โอเคเดินขึ้น
ตะวัน
สวัสดีนะครับผมฟิวกิติกรไหทองคำนะครับพระเอกละครไทยของใจลูกทุ่งนะครับเป็นตัวแทนจากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ตัวแทนนักแสดงนะครับจากพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับใครที่ติดตามชมละครจักรจักรวงศ์วงศ์ครับวันนี้ดีใจและเป็นเกียรติมากๆนะครับกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับที่พิจารณาเห็นนะครับก็เรียกว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัลสำหรับฟิวด้วยนะครับแห่งปีเลยนะครับรางวัลดาวเมขลาก็ฟิวก็ได้รับรางวัลในสาขา ศิลปินดาวรุ่ง ศิลปินดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเป็นนักแสดงนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านเมตตานะครับมอบรางวัลนี้ให้ก็ขอมอบให้กับแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนด้วยนะครับ รางวัลนี้ก็จะทำตัวเป็นคนดีของสังคมสืบไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ฟิวกิติกรไหทองคำครับดาราดังของช่องเจ็ดดารา